กราบสวัสดีครับ วันนี้ จะมาพูดธรรมะเรื่องหัวข้อ การที่เราจะ พ้นจาก อุปทานตัณหาหรือว่า จะสามารถ ที่จะเข้าใจหรือพ้นทุกข์นะครับพ้นจาก อวิชชานะครับคือการถ้าเราเข้าใจเรื่องความหลงผิดนะฮะ ตัณหาอุปทานนี่ก็ จะค่อยๆล้มเหมือนกันนะฮะค่อยๆล้มหรือว่าหลับไปพร้อมกันคือเพราะ ตัวเรามันไม่ได้อยู่ที่สังขารหรอกครับ ตัวเรามันอยู่ตัวกิเลสหรือว่าอยู่ในตัวของ อวิชชานะครับเพราะว่าอวิชชาคือความรู้ผิดที่พระพุทธเจ้าว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เราไม่ได้ไปหลับสังขารนะครับ เราหลับความหลงผิดหรือรู้ผิด ว่าสังขารเป็นเรานะฮะสังขารก็ปรุงแต่งเป็นปกติ ปรุงดีปรุงไม่ดีปรุงอารมณ์อย่างโน้นอย่างนี้ เราแค่ ไม่เอาอะไรไปจัดการกับเขานะครับ เรามีสติมีความระลึกมีความ รู้สึกตัวเราไม่ได้ไปเป็นผู้จัดการหรือไปปล่อยวางอะไร เพราะว่าสิ่งนี้มันอนิจจังนะครับถ้าเราเข้าใจหรือว่าเราสังเกตเป็นนะครับสังเกตกายสังเกตใจสังเกตอารมณ์ของเรา เราจะไม่เอาตัวตนไปทำนะฮะ ฟังให้ดีนะเราจะไม่เอาเจตนาไปทำอะไรทั้งนั้น แค่เราลืมตานี่แหละครับฝึกสติแบบลืมตา ก็จะเกิดสมาธินะครับการที่เราจะเห็น ไตรลักษณ์ของเขา เหตุที่ทำให้เรายึดมั่นถือมั่นมันก็เกิดมาจากอวิชชานะฮะเกิดจากอวิชชาทั้งนั้นเลย อวิชชาคือความ ตัวดีเลย ตัวดีของทุกอย่างเลยนะฮะ ความรู้ผิดนะฮะ เป็นตัวเราอยู่ใน ก้อนของอวิชชาทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็เหตุเป็นเหตุปัจจัยให้เกิด สังขารสังขารก็ให้เกิดวิญญาณวิญญาณก็ให้เกิดนามรูปนามรูปก็เกิดสลายตนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้นตอคืออวิชชาตอนนี้ ข้าพเจ้ากำลังมาทำคลิปอธิบายว่าการที่เราจะเห็น ความเป็นอวิชชาเป็นยังไงครับอวิชชาก็คือความรู้ผิด ไม่ใช่การที่จะรู้ถูกนะฮะเป็นการที่เราจะเข้าใจว่าอวิชชาเป็นปัจจัยนะฮะเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารแสดงว่า สังขารนี่ มันเป็น ตัวที่ ต่อจากอวิชชาถูกไหมเราไม่ได้ไปดับสังขารเราไม่ได้ไปดับความคิด เราไม่พยายามไปดับความคิดแต่เรารู้ความคิด ถ้ามันเป็นวิชามันก็จะไม่เกิด ไม่เกิดความหลงผิด จะไม่เกิดไปหลงในขันธ์ห้าด้วย ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีปกติ มันมีความหลงเท่านั้นแหละฮะตัวกิเลส ตัวความเป็นเรามันอยู่ใน เกิดจากเหตุของอวิชชานะครับ เกิดจากอวิชชาทั้งหลาย อวิชชาเป็น ตัวดีเลยครับ ตัวกิเลสก็อยู่นั้นตัวความเป็นเราอยู่ในอวิชชา ถ้าเราสามารถละอวิชชาหรือดับอวิชชาได้ กิเลสที่อยู่ในใจของเราก็จะหมดนะครับความคิด ก็ไม่มีผลที่จะให้เราทุกข์เราสุขได้ เราก็จะอยู่เหนือความสุขความทุกข์อยู่เหนืออารมณ์เพราะว่ามันมีความเป็นเราน่ะความเป็นเรามันมาแค่ เข้าใจผิดเท่านั้นเองนะฮะก็คือความเป็นเราน่ะมันไม่มีอยู่จริงนะครับแต่เพราะอวิชชา เท่านั้นที่ สร้างทุกอย่างนะฮะอวิชชานั่นแหละอวิชชาใน ภาษาสมมตินะฮะแต่ความเป็นจริง มันเป็น ตัวสภาวะธรรมที่ เป็นตัวกิเลสเลยนะเป็นตัวเรานะถ้าหลับความเป็นเรานั้นได้ ขันธ์ห้าไม่ต้องไปหลับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ต้องไปหลับ ดับมันเมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยเขาก็หลับของเขาเอง เราหลับความหลงผิด รู้ผิดความรู้ผิดนั่นแหละทำให้เกิดอุปทานนะฮะแล้วก็เกิดตัณหาแล้วก็เกิดสังขาร เมื่อสังขารตรงนี้ไม่มีผู้มาให้ค่าให้ความหมายสังขารตัวนี้ก็เกิดหลับ เป็นอนัตตานะครับก็คือเราจะได้เข้าใจถูกเนาะผู้ศึกษาธรรมจะได้เห็นว่าโอ้ เราเข้าใจตัวเราจริงๆไม่มีแต่ตัวอวิชชานี่มีนะอวิชชาความรู้ผิดนี่มี มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่ามีตัวเราตัวเขา ถ้าเราสังเกตบ่อยๆจิตของเรา